สวัสดีครับผมหนุ่มสุวรัตน์นะครับวันนี้มาติดตาม ลงสวนนะครับ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานนะครับตอนนี้กำลังเก็บอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นส้มสวยนะครับ ดูครับ ตอนนี้กำลังเก็บอยู่นะครับ ส้มสวยนะครับห้าหกเจ็ดนะครับเบอร์สวยนะครับ ตอนนี้ราคาตกอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าขึ้นถึงหกสิบนะครับตรงนี้ ดูอีกรุ่นต่อไปนะครับที่กำลังจะ ได้เก็บขึ้นมาตรงนี้ นะครับเขียว นะครับ เขียวใบกำใบดำนะครับแตกยอดใหม่ขึ้นมานะครับตัวนี้ก็จะดอกนะครับไอ้ที่เก็บก็เก็บไปนะครับตัวนี้ครับไซส์เก็บตรงไปแล้วก็ มีส้มปีนะครับ ส้มปี นี่นะครับดู เห็นไหมครับโอ้ย สวยทั้งนั้นครับตรงนี้ดู ใบเขียวใบกำใบดำนะครับ ดูครับ ดินก็ดีนะครับไส้เดือน มาเต็มไปหมดนะครับดู ขี้ไส้เดือน เห็นไหมครับดูครับปูนเลยนะครับตรงนี้ไส้เดือนเยอะ ดูนะครับดูเห็นไหมครับ ส้มปีสวยนะครับไอ้ที่แทงก็แทงออกมาแล้วครับตรงนี้ ก็จะดอกเห็นไหมครับตรงนี้ ครับผลผลิตจาก คู่หูมหัศจรรย์นะครับตรงนี้ ดูนะครับดู ตอนนี้กำลังเก็บส้มอยู่นะครับคนงาน เห็นไหมครับ ตอนนี้วันนี้ออกไปห้าร้อยกว่าตะกร้าแล้วครับตรงนี้ดู เห็นไหมครับ กำลังเก็บอยู่ อ่าเป็นไงบ้างครับลุงตะ ส้มสวยไหมครับ
สวยก็
อ๋อดูครับดูดูเห็นไหมฮะดู ห้าหกเจ็ดสวยครับ
อันนี้อันนี้ปลูกน้อยอยู่นะ
ค่ะอ่าเมื่อวานนี้ถ่ายที่ถ่ายไปคือ ประมาณเก้าลูกนะครับเก้าลูกลูกเสมอกันหมด ครับตรงนี้ดู นะประมาณห้าลูกโลสี่ลูกโลหนึ่งนะครับตรงนี้ดู เห็นไหมครับ ครับคนงานกำลังเก็บอยู่ ไปดูที่เก็บแล้วนะครับดูครับ นะครับอันนี้ช่างแล้วนะครับอยู่ในตะกร้า เห็นไหมครับดู เห็นไหมครับดู สวยเกลี้ยงดู สวยนะครับ ราคาอยู่ที่ห้าสิบห้าถึงหกสิบนะครับตรงนี้ นี่ครับดูคนงานกำลังเก็บอยู่ครับดู เห็นไหมครับส้มสวย สวยครับคนงานกำลังเก็บอยู่ เห็นไหมฮะ ตรงนี้นะครับเจ้าของเขาบอกว่าสุดยอดแล้วครับจากผลิตภัณฑ์คู่หูมหัศจรรย์เวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานนะครับ สวยมากครับ ราคาก็เป็นที่น่าพอใจนะครับ ดู เห็นไหมครับไอ้ที่แตกยอดมาก็แตกหมดแล้วฮะ ตัวนี้จะดอกนะครับ เห็นไหมครับจะดอก อันนี้จะดอกนะครับดูที่แตกมา ไอ้ที่เก็บก็เก็บไปนะครับนี่ส้มปี ชุดใหม่ก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับอีกนี่อีกชุดหนึ่งเห็นไหมครับชุดหนึ่ง นี่ชุดหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับดู นี่อีกชุดหนึ่งนะครับดู หลายรุ่นนะครับสี่ห้ารุ่นอยู่ตรงนี้ ครับแล้วที่แตกออกมาก็จะเป็นดอก นะครับดูอันนี้รถทอยครับเพราะช่วงนี้หน้าฝนนะครับรถ รถใหญ่ลงไม่ได้ต้องเอาอีต๊อกอีแตนทอยเอานะครับตรงนี้ ครับเป็นที่น่า ชื่นใจกับ เจ้าของสวนนะครับตัวนี้ยอมรับผลิตภัณฑ์เวอร์แพนเวอร์แพนกันตัวเราคู่หูมหัศจรรย์จากบริษัทเวอร์คาร์ดอินโนเวชั่นนะครับ ชวน ชาวสวนที่ยังไม่ กล้าตัดสินใจนะครับตัวนี้ฟันธงได้เลยครับเพราะ มีสวนตัวอย่างอยู่แล้วนะครับตรงนี้นะครับเนาะ โปรดติดตามตอนต่อไปครับจากผมหนุ่มสุรัตน์ ถ้าสนใจนะครับอยากได้คำปรึกษาหรือวิธีใช้ ติดต่อที่ ศูนย์ หก สี่ สอง เก้า แปด สอง สาม เก้า สี่ ผมหนุ่มสุภรัตน์นะครับครับผมสวัสดีครับ